ไปชมสถานที่ต่างๆ ที่หากคุณได้มีโอกาสไปสัมผัสแล้วล่ะก็ คุณอาจจะคิดได้ว่าแรงโน้มถ่วงอาจไม่มีอยู่จริงบนพื้นที่เหล่านี้ก็เป็นได้ครับ มาเริ่มต้นกันที่สถานที่แรกครับ Mystery Spot ในเมืองเซนดิสเนส รัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา ตำนานของพื้นที่แห่งนี้ถูกเล่าขานกันมาว่าในช่วงทศวรรษที่ 1950 นักสำรวจกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมายังพื้นที่ในบริเวณนี้ และจู่ๆอุปกรณ์ทั้งหมดของพวกเขาก็หยุดทำงาน หลังจากทดสอบพื้นที่ในบริเวณนี้อยู่สักพักก็พบว่ามันเกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 300 ฟุตเท่านั้น และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของ Mystery Spot หรือจุดลึกลับ ปัจจุบัน Mystery Spot กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของมิชิแกนครับ ซึ่งผู้คนที่ได้เข้ามาสัมผัสบ้านในบริเวณนี้จะรู้สึกว่าเดินเอียงอยู่ตลอดเวลา